สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารแบบโดยเชฟของโอ้ยโอ้ยโอ้ยสากเหี้ยสากเหี้ยสากเหี้ยโอ้ยโทษโทษโทษครับ วันนี้จะมาเฮ็ดขาหมูขาหมูขาหมูพะโล้ครับก็จะมีไข่พะโล้ขาหมูพะโล้นะครับเครื่องปรุงของเฮาก็จะมีรากผักชีหอมกระเทียมพริกไทยอันนี้เรียกว่าสามเกลอครับสามเกลอนี่เป็นเครื่องปรุงหลักนอกนั้นก็จะมีอุปกรณ์ไอ้เครื่องปรุงก็คือโป๊ยกั๊กอันนี้สำหรับเห็นมันมีกลิ่นหอมแล้วก็จะมีน้ำตาลตัวเฮาใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานอันดับแรกนะครับเราจะต้องมาเตรียมเครื่องปรุงก็คือเครื่องปรุงหลักของเราคือมาสามสหายนะครับใส่กระเทียมเราก็ใส่ลงไปครับพริกไทยใส่ลงไปครับพริกไทยต่อไปก็โขลกนะครับโขลกให้เข้ากันโขลกสามเกลอให้เข้ากันครับต่อไปเราจะเคี่ยวเราจะผัดคากินะครับขาหมูหรือว่าคากินี่เราบ่ได้ทอดให้สุกเลยครับเราทอดเพราะให้หนังมันกรอบหนังมันแห้งมันข้นไปเรื่อยๆครับประมาณหนังก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ยระวังเลย <laughs> ระวังมันจะกระเด็นใส่ครับ หนังพอจะว่าหนังเริ่มกรอบนิดนึงหนังเริ่มกรอบเขาก็ปิดไฟประมาณนี้เด้อสังเกตประมาณนี้ ครับสุกประมาณนี้หนังเหนียวเหนียวประมาณนี้ครับหนังจะเหนียวนึบๆเวลาไปต้มขาหมูมันเสียดให้หนังนี่บ่เปื่อย
ผัดสามเกลือเทียมพริกไทยที่เราตำเรียบร้อยแล้ว เอาลงผัด ในกระทะก็ต้องห่อนแห้งครับมันจะไหม้ นี่ละต่อไปก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ น้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ
ครับหลังจากที่เราทอดขาหมูเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยต่อไปเอาขาหมูลงน้ำต้มน้ำนะครับน้ำตัวนี้ละ ใส่ลงไประวังแต่มันสีกระเด็นสิ น้ำร้อน <laughs> ครับอันนี้ก็คือหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้น้ำตาลหรือว่าอย่างนี้แข็งโกนตัวแข็งคักแข็งแน่นะครับน้ำตาลที่เป็นคาราเมลที่เราเคี่ยวใส่สามเกลือเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดไปฝนก็ตกไปครับฝนลิ่นไปตอนนี้มา <laughs> อยู่ฤดูร้อนใส่ลงไปแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดให้หมูมันเดือดนะครับก็เติมเครื่องปรุงเข้าไปซีอิ๊วขาวไปครับ อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำรสหวาน ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาปลาจะพึงใส่หลายนะครับใส่เพื่อมันเข้าเนื้อเข้าหนังซะก่อนต่อไปก็จะเป็นโป๊ยกั๊ก ผงพะโล้นะครับเขาก็ใส่ไป รสดีก็ถือว่าเรียบร้อยครับปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดไป เดือดไปประมาณสัก30 นาทีต้มรสให้ก็ดีให้มันเปื่อยถ้ามึงหมูสุกแล้วเขาก็จะมาลองเบิ่งว่ามันกินได้ยังหลังจากนั้นเฮาต้มหมูพะโล้เรียบร้อยเฮาจึงสิเอาไข่นี่ลงไปเติมที่หลังครับหลังจากที่เฮาเคี่ยวขา คากิขาหมูไปได้สักพักหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะเริ่มสุก เริ่มสุก เนื้อหมูก็จะเป็นลักษณะว่ามันจะมีความเปื่อยนะครับ ถ้าเฮาอยากให้เปื่อยแฮงก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าอยากพอดีเฮาก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการเอาไข่ลงไปนะครับ ไปใส่เพื่อว่าตุ๋นไปสักพักหนึ่ง น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อไข่ ไข่ขาว เป็นเปลือกไข่แล้วก็ไข่ขาว ได้ที่แล้วเฮาจั่งตักกินได้ละทีนี้ หลังจากเฮาเคี่ยวมาเป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงเฮาสิได้ประมาณนี้ เนื้อหมูก็จะยุ่ยๆ สามารถกินได้ แต่ตอนนี้เฮาจะมาลองชิมซะก่อนครับ ขั้นตอนการชิมของเฮาก็คือมีเอกลักษณ์คือเก่าครับ คนที่จะชิมได้ก็ต่อ ก็ใช้วิธีการวิ่งลอยฟ้าครับ วิ่งลอยฟ้า วิ่ง 180 วิ่ง 180 เมตรครับ <laughs> เอาไหม เอาอีกว่า เสียขาหมูไป 10 ขาแล้วยังไม่ได้ชิมอยู่เนาะ เอาไหม หนึ่ง สอง สาม เออ